จะได้ไหม
ได้ ก็ใส่เข้าไป แล้ว
ดัดแปลง <chuckles>
เราจะต้องมา สะกิด
ไม่จอดขยับไปนู่นอีกหน่อยหนึ่งร้อน
โอ้ทำแป๊บเดียวเอง
<chuckles>
แล้วไปแก่อะไรออกเยอะแยะ
เส้นซ้ายดิ
นี่สะกิดตรงนี้
โอ้หรอก
สะกิดตรงนี้ไม่ได้ใช่มาสะกิดตรงยากๆทำไมล่ะ
ฮะ
สะกิดที่มันสะกิดทำงานง่าย กิด
ไปครับ ไปครับ ลวงใส่มือเจ้าของนะ ยังเด็ดเดียดซะละ
เส้น
เส้นไหนอะ
เส้นกลางเส้นกลาง
เส้นกลาง
อย่าไปสับขั้วให้กันนะ
เนาะ
ร้องเลยนะเนี่ย
เราก็ต้องเสียบก่อนแหละเห็นไหมเนี่ยปึ๊บ เส้นกลาง
ต้องซื้อมาด้วยเบียร์ หน้ามืดกินเมื่อคืนบอกต้องซื้อมาเพื่อด้วยหน้ามืดเลยกินเมื่อคืน เอาป๋องหนึ่งอะไร ล้มดีนะล้มใส่ที่นอนเมื่อคืนไม่ได้กินเบียร์นาน
น่ะ
มืดเลยอ่ะ อ๋อกินเมื่อคืนนี่บ้านหมุนน่ะเดี๋ยวหัวล้มใส่ที่นอน เนี่ยบ่ได้กินโดนกระยา ความดันมาจากนะ
บอกความดันกินเบียร์ดีไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยเป็น อยู่ดีๆเขาเป็นซะงั้น พักผ่อนน้อยเลย
ไม่รู้ใครใครโทรมา
เหมือนเสียงโทรศัพท์ให้
ผมก็ถือหัวแรงอยู่นี่
ถือน้ำไทย
โอ้คือมืดแท้ไม่น่าเห็นบ่เอายัง
อ่ะ โต้แนวผันเนี่ย แนวผันนี่คนหนึ่ง
เนี่ยแล้วผมก็ถืออยู่อย่างเงี้ยทีนี้
ถ่ายน้ำไปเอาน้ำยางไปเลย
เฮ้ยเขาเตรียมมาแล้ว
เอ่อ ไททันตัวไหนคุณพี่ตัวใหม่ตัวเก่า ตัวใหม่มันรั่วที่เกียร์ กระบอก กระบอกมันอยู่ รั่วในเกียร์เลยกระบอกมันอยู่ในเกียร์ ใช่ตัวนี้รุ่นใหม่ไมเวกใช่ป่ะ ตัวสี่เหลี่ยมตัว ไม่ เออไม่แน่ใจนะ แต่ว่าคุณพี่สรุปแล้วเอ่อน้ำมันคลัตช์มันหายเนาะ น้ำมันคลัตช์มันหายคุณพี่ก้มไปใต้เกียร์ก็ต้มก้มไปใต้เกียร์เอามือลูบที่เกียร์ถ้ามีน้ำมันเกียร์ไอ้ถ้ามีน้ำมันคลัตช์หรือว่าน้ำมันเยิ้มคือปั๊มข้างในมันแตก
โอ้
ถ้าไม่มีก็
เนี่ย เขาว่าไปซื้อเบียร์
ก็ต้องมีที่รั่วที่อื่นเนี่ยถ้าน้ำมันมันรั่วหาย
จากมาแรงเขากิน
เบียร์เปียงเปียงส่วนกินเบียร์
ก่อนก่อน ครับผมลองดู
ไม่ค่อยไม่ค่อย
โอ้ขอบคุณครับ
อัดฉีดขนาดเลย กินเป็นกินเลยนุ่มเหมือน
โอ้เสียบกับเขากันเลย
เขา พวกเขาได้บักห้างหนึ่ง จ๋อจนจำขัวแล้ว
ตัดเกลือในเด้อ ตัดสันไป
ครับพี่อ้อม ซื้อหน่อย ไม่ไหวผมมองไม่เห็นเลย มืดเกินหน้าจอโทรศัพท์ ไม่สู้แดดเลย
เปิดสว่างไม่เยอะ
สตาร์ททีมไปจักชั่วโมง
สตาร์ทยังขี่เลยเดี๋ยวถ้าขี่ทีเดียวเลยเดี๋ยว เบิ่งน้ำมันถึงยาง
มั่นใจในฝีมือตัวเองขนาดนะตอนเนี้ย
โอ้เบิ่งฝีมือการเชื่อมติล่ะ ผมว่าสิเป็นท่อ แอร์อลูมิเนียมท่อ
เสื่อมเสื่อมสอดไว้ว่าตอนไหนแล้ว
เหล็ก เดี๋ยวนี้เขาเสื่อมหด ท่ออันนี้ดิ
เสื่อม
ท่อ power เสื่อมดิ
เสื่อมยังบ่เสื่อมมาเสื่อมเครื่องมาบากหลาย
เสื่อมหดเครื่องพุ่นดิ
ยังสุดอ่ะ
เบิ่งอาจารย์ปากีสถานหลายไปหน่อย
เมืองอินเดีย
อืมดูเยอะ <laughs> ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
โอ้เนี่ยล่าสุดก็เสื่อมเผาพุ่นเด้
เสื่อมเปล่าไอ้ตัวมันเสื่อมคัสซี่ที่มันบุกไหล เนี่ยบ่เป็นตาเสื่อมมันยิ่งเสื่อมเนาะ
ยังไม่ร้อนนะ
ดูเสียตั้งนานเลย
รถคอนเทนต์มากเลยคันนี้ แล้วฝั่งอีกฝั่งฝั่งที่เราจอดเราจะเอาอะไรอุดซิลิโคนใช่ไหม
อืมกาวดำเลย
มันจะไม่ลงไปในขั้วมัน
อืมใช่แค่แปะแปะทึ่งๆซื้อ
ยังไม่เอาเกาเทปดำพัน
เอา
เทปดำอยู่ไหน
กระบะ กระบะแดง
อย่างว่าแล้วระบบโรงงานทุกอย่างมันค่าใช้จ่ายมันก็ต้องมีใบกำกับเนาะ โอ้ฮีโน่คันนี้คือเงาดีเลยวะ
ไปเทตรงไหนเนาะบี ไม่รู้เทตรงไหนเหรอ
ผมย่านมันเป็นวงจรที่ถ่ายมากอะ
ตรง ตรงข้างเซเว่นเหรอ
หืม
ย่านมันเป็นวงจรอยู่
จะเอาไปทำไมที่โล่งเยอะแยะ เอาแค่พอใช้ประโยชน์ได้ก็พอ หลุดบ่นี่
ฮะ
ออกมาสินะ
บ่บ่หลุดหรอก
นี่ก็เอาขาวมาแต้มไว้ครับ
กาวดำมาเต้น
มาเอาการดำไปนี่
ไม่ใช่
อยู่ในกระบะแดง
หลอดขาวๆอะ
เดี๋ยวเราก็ทากาวกันน้ำไว้นะครับ โอ้เขาก็เปื้อนทั้งคู่เลยนะ ไม่ไม่สวยเลย ไม่ทากาวไม่สวย
อ๋อแล้วมันหนาเกิน
ไม่ไม่สวยเลย